สวัสดีที่นี่ฟินแลนด์ค่ะทุกคน ช่วงนี้ฤดูปลายหนาวแล้วนะคะทุกคน ปลาซิวอ้าวทางฟินแลนด์เขาเรียกว่า kuorekala นะคะ หรือว่าปลาซิวอ้าวบ้านเราเนี่ยแหละทุกคน ช่วงนี้กำลังขึ้นมาวางไข่นะคะ ปลาชนิดนี้ดีก็คือเนื้อจะหวานมากนะคะ แต่เราต้องล้างน้ำเกลือดีๆหน่อย เพราะว่าปลาหน้าหนาวเนี่ย ปลาในเมืองหนาวเนี่ยเมือกมันจะเยอะนะคะ ล้างให้ตัวใสๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ไข่เต็มท้องเลยนะคะทุกคนสังเกตดูดีๆเนี่ย วันนี้เราก็จะมาแกงหน่อไม้ปลาน้อยกันนะคะ แบบอีสานบ้านเราค่ะ รอดูกันนะคะ แรกเริ่มเลยนะคะทุกคนสาวหมีไม่มีหอมนะทุกคนนะ ก็เลยใช้กระเทียมเพื่อดับคาวนะคะ ส่วนพริกนะคะก็จะเป็นพริกแข็งๆค่ะทุกคนเอาออกมาจากช่องแข็งแล้วก็มีตะไคร้นะคะทุกคนตะไคร้ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ ทุกคนสังเกตดูดีๆก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วทีนี้เราก็มีหน่อไม้ค่ะทุกคนหน่อไม้ก็หน่อไม้ดองนะคะ หาได้จากตลาดร้านเอเชียทั่วไปนะคะ ในฟินแลนด์เนี่ยของกินของอยู่จะเป็นแบบแข็งแล้วก็เป็นแบบดองเป็นแบบกระป๋องนะคะ มีหลายแบบหลายอย่างนะคะ เราไปดูกันเลยเตรียมกันค่ะ แรกเริ่มเราก็จะมาจัดการนะคะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็ค่อยเอาไปตำนะคะทุกคน จัดการเลย ไปตำก็ตำให้พอแตกๆก็พอนะคะทุกคนไม่ต้องตำให้มันแหลกเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปแกงใส่กับหน่อไม้เนี่ยมันจะเผ็ดมากนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบใส่เป็นลูกโดดก็ใส่เป็นเม็ดๆเลยก็ได้นะคะสำหรับสาวเมนี่ชอบให้พริกมันหอมนะคะทุกคนก็เลยต้องเอามาปาดนิดหน่อย แล้วก็เอาไปตำพอมันแตกๆนะคะอันนี้จะแข็งมากนะคะทุกคนมันเป็นน้ำแข็งเนี่ยไปดูกันจ้า แล้วส่วนได้มาแล้วนะคะ เราก็จะตำตำนิดหน่อยพอให้มันแตกนะคะทุกคนตำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนให้มันแค่แตกพอประมาณก็พอนะคะ ขนาดนี้ก็พอค่ะ ส่วนใครมีหอมก็ใส่หอมลงไปด้วยได้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมหน่อไม้ดองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ปาดเลย แล้วก็ต้องเอาไปล้างสัก2-3น้ำนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะเค็มแล้วก็เปรี้ยวมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอตัวเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนก็หลายน้ำอยู่นะคะ ล้างดีๆ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ ประมาณสัก 3-4 รอบนะคะ ถ้าล้างอยู่ในถุงนะคะ ทุกคนโอ้ยอันนี้เราก็จะมาสังเกตดูว่าชิ้นมันจะใหญ่ไปนะคะ ด้วยความปลาเราเป็นปลาเนื้ออ่อนมากอะทุกคน เราก็เลยต้องมาทำให้ชิ้นมันเล็กๆนะคะ เพื่อให้สะดวกกับการปรุงรับประทานให้มันสุกเร็วนะคะ ทุกคน เราก็จะ ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่เราก็ได้ชิ้นพอประมาณ พอดีของสาวหมีว่าแล้วนะคะ ใครชอบชิ้นใหญ่ก็ใส่ชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กก็ทำให้มันเล็กๆนะคะ แล้วแต่ชอบกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปเตรียมตัวปรุงแล้วค่ะ ขั้นแรกเลยค่ะ ตั้งหม้อไว้แล้วนะคะ ก็เอาพริกโกโลเกเลที่เราโขลกไปเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นงานหยาบนิดนึงนะคะ เพราะว่าสาวหมีชอบแบบนี้นะคะ มันค่อยเคี่ยวออกยากนะทุกคนนะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ ชอบนัวหลายก็ใส่หลาย ชอบนัวน้อยก็ใส่น้อยเด้อค่ะ น้ำปลาร้าเนี่ย ก็จะเอาคั่วๆให้มันเข้ากันให้กลิ่นน้ำปลาร้ามันหอมสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ทุกคน เล็กน้อยก่อนนะคะ ค่อยเข้มทีหลังนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เอา พอให้มันพองามเฉยๆนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆๆนะคะ ทุกคนให้มันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวความเปรี้ยวเนี่ยเราจะเพิ่มทีหลังนะคะ ใครชอบแบบซดน้ำเปรี้ยวๆร้อนๆแซ่บๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่ทีหลังนะคะ เพื่อให้มันเปรี้ยวนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไป นะคะ ชอบซดน้ำหลายก็ใส่หลาย ชอบซดน้ำหน่อยก็ใส่หน่อยนะคะ ทุกคน ต่อไปก็ไม่มีอะไรมากค่ะ รอให้น้ำมันเดือดขึ้นมาก่อนนะคะ สักแป๊บนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะทุกคน ถ้ามันเกิดว่ามีฟองนะคะ ฟองนัวปลาร้าเนี่ยนะทุกคน ถ้าใครอยากเอาออกก็เอาออกได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำซุปเราใสขึ้นนะทุกคนนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องเอาออกให้มันหมดเท่าไหร่นะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาปลาลงเลยนะคะ ทุกคน นะคะ ปลาของเรา ใส่ไปเลย ปลานี่ต้องเอาลงตอนน้ำเดือดๆนะคะ ทุกคน มันถึงจะดับกลิ่นคาวได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ ทุกคน ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเราต้อง ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆเนี่ยแค่แป๊บเดียวนะคะ ห้ามเอาไว้นานมากนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อปลาแตกเนาะ ปลาชนิดนี้ของฟินแลนด์นะคะ เนื้อมันหวานมากเลยนะคะ ทุกคน หวานอร่อยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องล้างทำความสะอาดดีๆนะคะ ตอนนี้เราก็เอาปลาลงไปแล้วดูสินอนกันเลย แล้วทีนี้เราก็จะเอาหน่อไม้ลงกันไปเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ของเราเนี่ยมันก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ กลัวมันจะสุกไม่ทันเวลาพร้อมกับปลานะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ปลาเละนะคะ ทุกคน เราก็กวาดลงไปเลยจ้า แกงหน่อไม้ใส่ปลาเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องคนนะคะทุกคนก่อนที่ตัวเนื้อปลาจะสุกนะคะ ยังไม่ต้องคนนะ ใส่ไปเลยตามสะดวกนะคะ กินเองนะคะ ถุงมือไม่ต้องนะคะ อันนี้หน่อไม้เราก็จะเขี่ยมันลงไปสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนแล้วรอให้น้ำมันเดือดพับๆๆๆก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมเพิ่มเติมค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะทุกคนเราก็มาดูกันนะคะ ว้าวนะคะ สาวหมีก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ อันนี้ก็คือรสดีนะคะ ทุกคนเราก็ใส่ลงไปเลย แล้วทีนี้สาวหมีก็มีใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักแช่แข็งนะคะ ทุกคนอย่าตกใจนะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศถ้าเกิดว่าอยากกินก็ต้องแช่แข็งไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะคะ ยังหอมอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ใส่ลงไปโลดนะจ๊ะ เรามาดูกัน แล้วเราก็ค่อยชิมรสทีหลังนะทุกคน ถ้าเกิดว่าต้องการเค็มเราก็เพิ่มน้ำปลาลงไปนะคะ ทุกคน ดูไปดูมาแล้วมันก็เป็นใบแมงลักอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ใบกะเพรานะโอ้ตอนนี้นะคะ ก็ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกคน แขนอ่อนต้อนอ่อนต้อนเลยนะคะ เนี่ย หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คาดว่าแกงปลาของเราก็น่าจะสุกแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็มีใบมะกรูดแช่แข็งนะคะ ดำๆหน่อยแต่ว่าก็หอมอยู่นะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะคนๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาตักชิมได้เลยนะคะ ว่ารสชาตินี่ก็เปรี้ยวพอดีแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่มะขามเพิ่มนะคะ ด้วยความที่ว่าหน่อไม้ดองมันพอดีกลมกล่อมนะคะ ทุกคน นี่ก็เสร็จแล้วจ้า แกงปลาน้อยของเรานะคะ ซิวอ้าวนะคะดูทุกคน น่ากินมากดูสิไข่เต็มท้องนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปชิมก่อนละเด้อพี่น้อง แกงปลาซิวอ้าวแซ่บๆ เห็นสีสันจืดจางนะคะ แต่ว่าก็เผ็ดอยู่นะคะทุกคน ก็ยังรสชาติถึงพริกถึงขิงอยู่นะคะทุกคน นี่ก็เอาปลาไข่ไปเยอะๆเลยจ้า เนื้อปลาอร่อยมาก หวานๆจ้าทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แกงปลาซิวอ้าวใส่หน่อไม้ดองค่ะ แซ่บหลายเด้อ